อาณาจักรสยามสมัยพระนเรศวรเนี่ยกว้างใหญ่ไพศาล
ครับ
ทีนี้ทุกอย่างที่มาสร้างไว้เป็นอนุสรณ์สถานเนี่ย ก็จะเอาสิ่งสำคัญของ ประจำเมืองนั้นๆเนี่ยมาสร้างไว้ที่นี่ทั้งหมด
ความจริงแล้วเนี่ยคือหมวยผม
อืมอืม
นะครับ รายละเอียดท่านจริงๆเนี่ยคือ เหมือนกับเป็นพระฤาษีหรือเป็นนักพจน์เนาะ
พระฤาษีที่ไม่โกนผมแล้วทุกพิมพ์
ครับ
ที่เล่นกัน
ครับ
เป็นขุนแผนบ้านกลาง ที่ได้ที่วัดบ้านกลางเนี่ย ในวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ย จะมีทุกพิมพ์แต่เป็นพระกระเบื้องเคลือบ
สวัสดีครับรายการเปิดกรุพระพ่อครับก็วันนี้จะเป็น ตอนที่เราจะมาเล่าเรื่องกรุวัดใหญ่ชัยมงคลกันต่อจากคราวที่แล้วนะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆติดตามมาตั้งแต่แรกๆนะก็จะเห็นว่าด้านหลังของเราเนี่ยเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็จะสลับมุมให้เห็นว่ากรุวัดใหญ่นะก็จะมีพระ ที่เป็น ที่เป็นพระพุทธรูปบูชาขนาดเป็นพระบูชาอย่างนี้ด้วยแล้วก็พระทั้งหมดเนี่ยที่เราได้เก็บมานะครับพระเนี่ยจะอยู่ในไห นะครับก็จะเป็นไหเซรามิกแบบนี้เลย นะครับ พูดถึงกรุวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยกรุเนี้ยเป็นกรุที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยเลยที่ได้รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้นะครับเป็นประวัติศาสตร์ของอาณาจักรสยามเลย
อืมอืม
แต่ว่ามีการพูดถึงกันน้อยมากนะครับ
อืม
ช่องเปิดกรุพระพ่อเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการจุดประเด็นให้มีการศึกษากันในเรื่องนี้นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาต่อกัน ก็คือ ที่ อี พี ผ่านๆไปเนี่ยเราได้เคยนำเสนอไปแล้วว่า
อืม
พระเครื่องต่างๆในเมืองไทยในยุคปัจจุบันนี้นะที่เราเห็นกันเนี่ย อาจจะมีเค้าโครงเนี่ยอาจจะมีที่มาเนี่ยมาจากกรุวัดใหญ่ชัยมงคล
อืม
นะครับที่เราเห็นนะแบบเนี้ยเราเห็นกันจนชินก็คือจะเป็น พระขุนแผนหรือพระพุทธชินราชที่เรา ที่เราเห็นกันประจำแบบนี้นะครับเนี่ยองค์นี้พิเศษนะครับก็จะมีพิมพ์สองหน้าอย่างนี้ นะครับเหล่านี้เราได้เคยนำเสนอไปแล้ว ทีนี้ก็จะมีแบบนี้นะครับแบบนี้ครับชุดนี้ ชุดนี้เป็นชุดที่ว่าคนทั่วไปเนี่ยยังไม่เคยเห็นกันมาก่อนเลย
อืมอืม
นะครับก็จะเห็นได้ว่า แต่ละองค์แต่ละพิมพ์ที่เราได้เห็นกันเนาะอย่างเช่นว่าท่ากระดานอย่างนี้นะ ท่ากระดานเนี่ยก็มีปรากฏในกรุวัดใหญ่ชัยมงคลด้วย นะครับคืออย่างที่พ่อเนี่ยเคยเล่าไปแล้วว่า กรุวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยรวบรวม อ่าเป็นพระประจำเมือง
อืม
ของเมืองต่างๆไว้ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพระรอดพระซุ้มกอ อ่า พระผงสุพรรณพระนางพญาพระสมเด็จอะไรต่างๆก็ต่างเป็นตัวแทนของเมืองต่างๆ
คือ <coughs> คือเราสันนิษฐานว่า เจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลนะคืออนุสอนุสาวรีย์ของการสถาปนาอาณาจักรสยาม
ครับ
คราวนี้อาณาจักรสยามนี่ก็มีเมืองใหญ่เข้ามารวมกันเป็นอาณาจักร
ครับ
เช่นเมืองสุพรรณ เมืองชาคังราวเมืองพิษณุโลกเมืองหริภุญชัย และก็กรุงศรีอยุธยา พวกนี้มารวมกัน เป็นอาณาจักรสยาม คราวนี้พวกเมืองใหญ่ๆเนี่ยก็จะสร้างพระ ประจำเมือง คือเป็นเช่นพระสุมกอประจำเมืองชาคังราวพระสมเด็จเป็นพระประจำเมืองทยาเหล่านี้เป็นต้น คราวนี้พวกพระพวกนี้ อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นพระประจำเมืองย่อย
ครับ
มีในเมืองย่อยหรือเป็นพระพุทธรูปสำคัญ ในเมืองในเมืองใหญ่นะ
อืม
เช่นพระท่ากระดานเนี่ยเราจะเห็นว่าพระกระดานพระท่ากระดานเนี่ยเป็นพระประจำเมืองกาญจนบุรี
ครับ
ซึ่งก็มีในกุนี้เหมือนกัน
อืม
แสดงว่าเมืองกาญเนี่ยก็ อยู่ในเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรสยาม
ครับ
อันนี้ ถึงได้มีพระทุกอย่างพระประจำเมือง ทุกอย่างเนี่ยมารวมกันไว้ในกุวัดใหญ่ชัยมงคล
อืม ครับ คือพระนเรศวรเนี่ยท่านสร้างแล้วก็รวบรวมศิลปะทุกอย่างเอาไว้ที่นี่
อืม
นะครับพอเรามาดูองค์นี้ชัดๆนะอันเนี้ยก็มีลักษณะรูปทรงเนี่ยเหมือน พระท่ากระดานของเมืองกาญ
อืมใช่เลย
นะครับแต่ว่าพระท่ากระดานเนี่ยเราก็ไม่รู้มาก่อนนะก็จะลักษณะเป็นเป็นพระแล้วก็จะมี อ่ามี แหลมแหลมข้างบน
พระท่ากระดานจะเป็นเนื้อตะกั่ว
ครับ
เนื้อตะกั่ว ที่ที่เราทราบกัน
ครับ
นะ
แต่พอเรามาดูองค์นี้แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าที่เราเห็นเป็น อะไรไม่รู้เนี่ยนะที่แหลมแหลมขึ้นไปข้างบนเป็นยอดเศียรของท่านเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยคือมวยผม
อืม อืมอืม
นะครับ รายละเอียดท่านจริงๆเนี่ยคือ เหมือนกับเป็นพระฤาษีหรือเป็นนักพจน์เนาะ
พระฤาษีที่ไม่โกนผม
ครับ
เอาผมม้วนไปยาวยาวยาวขึ้นไป
อืมแล้วผมนี่ก็อิสระเลยนะครับเหมือนในพระท่ากระดานเนี่ยบางองค์ก็
อืม
สั้นๆบางองค์ก็ยาวบางองค์ก็โหยาวไป
อืม
หลายเส้น
บางองค์ก็เอียงทางขวาบางองค์ก็ไปทางซ้าย
ครับ
อันเนี้ยเป็นอิสระ
อ่า พอนี่เป็นอิสระก็หมายถึงว่าเป็นมวยผมที่ สามารถที่จะมีทิศทางไปต่างๆนั่นเอง
อืม
ครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่ากันเลย ครับอ่ะเราก็จะมาให้ดูกันทีละองค์เลยนะครับ นี่เริ่มจากองค์นี้ก่อน
องค์นี้ก็เรียกกันว่าพระธรรมดาเรียกว่าพระยอดขุนพล
ครับยอดขุนพลใช่ไหมครับ
ยอดขุนพลจังหวัดลพบุรีเป็นศิลปะลพบุรี
พอเรามาส่องดูใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่า นี่ รอยคาบกุเนี่ยนะอันนี้แบบหนามาก หนามากแล้วก็เป็นเส้นหนาๆ ครับนี่ซูมเข้าไปเห็นใกล้ๆนะครับ นี่ครับแบบเนี้ย นี่ครับ คือเกิดจากเคลือบข้างในท่านเนี่ยแตกเป็นลาน
อืม
พอเป็นลานเนี่ยก็จะเป็นร่อง พอเป็นร่องแล้วเนี่ย เอาผงฝุ่นเนี่ยก็เข้าไปสะสมตัวกัน
อืม
พอสะสมด้วยระยะเวลานานๆนะครับก็กลายเป็นเส้นใหญ่แล้วก็หนานูนออกมาแบบนี้ ซึ่งพอเราเห็นเป็นเส้นนูนอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นได้เลยว่าเนี่ยจะต้องผ่านกาลเวลามานานแค่ไหนเราไม่ทราบนะครับแต่ว่าก็จะต้องมันนานมากๆจนกระทั่ง เนี่ยจับตัวกันเป็นก้อนหนา ครับแค่เห็นอันเนี้ยเราก็จะเห็นถึงความเก่าได้ชัดเจน ครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ขึ้นไปให้เห็นรายละเอียดพิมพ์ แล้วก็ศิลปะการแกะพิมพ์เนี่ยทำได้สวยงามมากเลยนะครับ
อืม
อันนี้เป็นพระยอดขุนพล
อืมชื่อว่าพระยอดขุนพล
ปกติแล้วจะเป็นเนื้อชินใช่ไหมครับ
เป็นเนื้อชินเนื้อดิน
อืม แต่ในกุวัดใหญ่เนี่ยเป็น เป็นกระเบื้องเคลือบเป็นเซรามิก
ที่เราเอามาเป็นเนื้อกระเบื้องเคลือบเนี่ยก็เป็นเนื้อเดียวกับพระที่เราเรียกว่าพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบ
ครับ
เป็นพระเนื้อเดียวกัน
ครับ
ลักษณะ มีการแตกเลยงาก็มี ดินเข้าไปเกาะ
ครับ
ตามเส้นเหมือนกัน
นี่นะครับก็จะเป็นพระในโซนเดียวกัน
เป็นเป็นการ อ่าเป็นการโยงยึดว่าพระชุดนี้เป็นกุเดียวกัน
อืม แต่องค์นี้ไปล้างมา
อืมองค์นั้นอาจจะหาองค์ที่ ที่มีคราบกุคล้ายๆมาดูมันก็มีหลายองค์ คือถ้าเห็นแบบนี้ดูง่ายว่าเป็นพระเก่าจริง
ครับ แล้วก็สวยมากเลยนะครับ
อืม
การแกะพิมพ์นี่ละเอียดเนาะ พระจริงๆก็องค์ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าแกะพิมพ์ละเอียดมาก
อืมต่อไป
แล้วก็ต่อไปเป็นองค์นี้
ก็เป็นพิมพ์เดียวกัน
อ๋อ
เป็นพิมพ์เดียวกัน
แต่อีกองค์หนึ่ง
อืม
นะครับก็สังเกตคาบกุนะคาบกุนี่หนามากเลย เป็นเส้นหนาๆเลยอย่างเงี้ยต้องผ่านการเวลาเป็นเวลานานมากๆถึงจะเกิดเป็นอย่างนี้
อืม
อย่างนี้นะครับไม่สามารถที่จะทำปลอมได้ เพราะถ้าปลอมเนี่ยเขาสามารถทำให้เป็นเป็นเส้นดำๆอย่างนี้ได้แต่จะทำให้นูนอย่างเงี้ย อันเนี้ยทำ ทำยากมาก แล้วสมมติว่าถ้าจะมีการปลอมขึ้นมาเนี่ยเขาก็ต้องนั่งประดิษฐ์ประดอยทำจนเป็นรูปขนาดเนี้ย แล้วเอามาขายองค์ละสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยอันเนี้ยมันไม่ make sense ใช่ไหมแล้วก็การที่จะเผาเซรามิกกันมานี่ไม่ใช่เนื้อธรรมดา อันนี้เป็นเนื้อที่เผาเซรามิกอย่างน้อยที่สุดก็จะต้องมีการ มีค่าเตาเผา
ค่าลงทุนสูง
ลงทุนสูงนะในการสร้างขึ้นมานะ
คือพระที่ได้ที่ขายถูกๆเนี่ย ก็เพราะว่าได้มาฟรี
ครับ
หรือว่าพระที่คนคิดว่าเป็นพระปลอม
อ่า
อืม
คืออาจจะไปเข้าวงการนะไปถามเซียนพระแล้วทีนี้เขาไม่เล่นกันนี่เขาไม่รับพอเขาไม่รับก็ตีเป็นพระใหม่บ้างอะไรมั่ง
อืม อืม
อ่าก็จะ ราคาก็จะตกลงอ่าก็จะลงมาสู่แผงล่างๆไปตามลำดับนะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านเจอพระแบบนี้ที่ไหนนะ
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นพระเก่าแน่นอนและท่านสามารถที่จะเก็บได้เลย
คือเป็นโบราณวัตถุโดยแท้จริง
ครับ
อายุประมาณสี่ร้อยกว่าปีแล้ว
ครับนี่เป็นพระที่มาจากกรุวัดใหญ่ชัยมงคล ครับอ่ะแล้วก็ องค์นี้ต่อมาครับ องค์นี้ก็เป็นพระยอดขุนพลอีกพิมพ์หนึ่ง
อีกพิมพ์หนึ่งเป็นพิมพ์เล็กกว่านิดนึง อืม
แล้วก็องค์จริงๆของท่านที่ ที่เป็นพระเนื้อชินเนี่ยก็พิมพ์แบบนี้ไหมพ่อ
เป็นเหมือนพระหูยาน จะไม่ไม่เป็นแบบนี้แบบนี้ก็มีเป็นแบบเป็นรอยองค์แบบพระหูยานตัดขอบ
อืม นะครับ
อืมก็มี นี่นี่
ในร่องกระเบื้องลานเนี่ยนะจะมีคราบกุเนี่ยเข้าไปอัดกันจนแน่นเป็นแข็งเป็นไตอย่างนี้เลย
อืมอืม
อ่าแบบเนี้ยนะเราก็จะเห็นได้ว่าอ๋อ แบบ ต้องเก่า แต่ว่าอย่างนี้สามารถเอาไปล้างออกได้ทำความสะอาดได้ ถ้าล้างก็ออก
ต้องขัดอย่างแรงต้องขัดใช้แปรงขัดอย่างแรงถึงจะออก
นะครับที่ด้านหลังอ่าทีนี้ ต่อมาเป็นพิมพ์นี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่ง
อันนี้เป็นพิมพ์พิมพ์ขุนแผนทรงพล
ครับ
ซึ่ง เป็นพระเนื้อดินเนี่ยเขาจะเขาจะเล่นเป็นกุวัดบ้านกลาง ที่สุพรรณบุรี
อืม
<coughs> ซึ่งเป็นที่น่าแปลกใจว่า พระ พระกุบ้านกลางเนี่ยที่กุวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยมีพระเนื้อกระเบื้องเคลือบทุกองค์คือที่พระที่ได้จากกุวัดบ้านกลางที่สุพรรณเนี่ยที่เรียกเรียกกันว่าขุนแผนบ้านกลางเนี่ยนะเป็นพระเนื้อดินแต่ปรากฏว่าทุกพิมพ์
อืม
ที่เล่นกัน
ครับ
เป็นขุนแผนบ้านกลาง ที่ได้ที่วัดบ้านกลางเนี่ย ในวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ย จะมีทุกพิมพ์แต่เป็นพระกระเบื้องเคลือบ
อืม
ซึ่งสันนิษฐานนะ เราสันนิษฐานเองว่า พระชุดนี้ไม่ว่าที่กุบ้านกลางหรือที่กุวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ย เป็น เป็นพระที่บรรจุที่กุวัดใหญ่ชัยมงคลทั้งทั้งสองอย่าง ทั้งกระเบื้องเคลือบทั้งเนื้อดิน เป็นของวัดใหญ่ชัยมงคลทั้งหมด แต่ พอแตกกุเนี่ยซึ่งเราไม่ทราบว่าแตกกุมานานเท่าไหร่
ครับ
พระเนื้อดินก็เอาไปบรรจุต่อที่บ้านบ้านกลาง อืม แล้วพระที่บ้านกลางนี่เปิดกุมาก่อนมีคนทราบก่อนก็เลยเล่นกันเป็นว่าเป็นพระบ้านกลางไปเลย
อืม
แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นพระจากกุวัดใหญ่ชัยมงคล
ครับ
เพราะนอกจากพิมพ์นี้แล้วนะก็ยังมีพระขุนแผน ที่เรียกว่าพายคู่ อันเนี้ยที่บ้านกลางก็มีแต่เป็นพระเนื้อดิน
ครับนี่นะครับ ก็คือจะเป็นพิมพ์นี้
เออเนี่ย
เป็นขุนแผนพลายคู่
เออเป็นพายคู่เป็นพระเครื่องพายคู่เป็นตระกูลพระขุนแผน
อืมคือกุบ้านกลางก็มีอย่างนี้เช่นกันแต่เป็นเนื้อดิน
ก็มีเนื้อดินเหมือนกันอืม
อันนี้เป็นเนื้อกระเบื้องเคลือบเป็นเผาเซรามิก
อืม ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้ที่ทั้งสองที่เนี่ย ได้มาจากกุวัดใหญ่ชัยมงคลทั้งสิ้น
ครับ
อืม เพราะว่าการจะสร้างพระเยอะๆพระสวยงามเนี่ยนะใช้ลงทุนสูงเนี่ยจะต้องเป็นวัดที่ กษัตริย์สร้างหรือเป็นพิธีใหญ่ที่กษัตริย์เป็นผู้ดำเนินการ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นวัด ซึ่งไม่มีความสำคัญเนี่ยมาสร้างพระเนี่ยไม่น่าจะเป็นเกิดขึ้นได้
อืมไม่ make sense
ไม่ make sense
นะครับพอเราดูเนี่ยนะทุกองค์ทุกองค์ที่เราได้นำมาเนี่ยก็จะมีคราบกรุเนี่ยเป็นลักษณะแบบเดียวกันหมดเลย
อืม
เนี่ยเกิดจาก เกิดจากเคลือบที่มีการลานตัว การลานเนี่ยมันเป็นสีใสๆ
อืมอืม
แต่ว่าผงหรือฝุ่นเนี่ยเข้าไปสะสมตัวนะก็คือฝุ่นในอากาศนี่เอง นะครับฝุ่นที่มีโมเลกุลเล็กๆเนี่ยเข้าไปสะสมกันเป็นเวลานาน ครับนี่ผ่านกาลเวลาก็เลยกลายเป็นเส้นใหญ่ๆหนา
อืม
ๆนะครับต่อมาครับ
อ่าเอามาให้ดูว่าไม่ใช่ว่ามีแค่องค์เดียว
นะครับอันนี้อีกองค์หนึ่งนะครับ
มีหลายพิมพ์มีหลายองค์
ช่องเราก็จะมีให้เปรียบเทียบกันนะครับ แล้วก็ต่อมาครับนี่ที่เราได้ เล่าไปตอนต้น อี พี นี่ครับ อันนี้จะเป็น ลักษณะเหมือนเป็นพระท่ากระดานเลย
ใช่ก็เป็นเรียกพระท่ากระดาน
แต่ว่ามีรายละเอียดมากกว่า
อืม
มากกว่ากุท่ากระดานที่ที่เมืองกาญ ครับก็น่าจะ เอาพระท่ากระดานที่เมืองกาญเนี่ยมาเป็นต้นแบบในการสร้างอันนี้
อืมเป็นพระประจำเมืองที่เมืองกาญเอามาสร้างที่นี่ด้วย
อืม เพราะว่าท่ากระดานนี่เก่ากว่านี้
เป็นพระประอืม
ท่ากระดานนี่ประมาณสักเจ็ดร้อยปีได้
ใช่ใช่
นะครับแต่กุวัดใหญ่เนี่ยประมาณสักสี่ร้อยกว่าปี
อืม
ครับแต่ว่าเราก็จะเห็นรายละเอียดเนาะคือท่ากระดานเนี่ยจะเป็น จะเป็น พระพักตร์กลมๆแล้วก็จะเป็นปลายยอดแหลมขึ้นไปนะครับเราไม่เห็นรายละเอียด
อืม
เราก็ไม่รู้ แต่พอเรามาดูรายละเอียดอย่างเงี้ยก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าท่านน่ะเป็นหน้าฤาษี แล้วก็ด้านบนที่ เป็นรูปทรงโค้งไปโค้งมาแหลมๆยาวๆเนี่ยอันเนี้ยเป็นมวยผม
อืมไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นพระเกศของท่าน
อ่าเป็นมวยผมนั่นเอง
นะเป็นมวยผม
ท่านเป็นฤาษี
เป็นฤาษี
อ่าลักษณะเป็นฤาษี
เมื่อก่อนถ้าเราเข้าใจว่าเป็นรูปพระพุทธหรือมีเกศเอียงเกศบิดเกศ เอียงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เนี่ยพอมาเห็นองค์นี้เห็นเลย
นะ ก็เป็นอันเนี้ยพอเห็นองค์นี้นะเราสามารถจะดูพระท่ากระดาน
ครับ
ได้ง่ายขึ้น
อืม
คือถ้าเห็นว่าเกศของท่านหรือมวยผมเนี่ยนะข้างบนเป็นตุ้มเป็นอะไรพวกเนี้ย จะไม่ใช่ละ
ครับ
ควรจะเล็กกว่าส่วนควรจะเรียวขึ้นไป
อ่ะเพราะว่าลักษณะเป็นมวยผมก็ต้องโค้งขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็ปลายยอดเนี่ยค่อยๆแหลมลง
อืมจะ อืม ค่อยๆแหลม ถ้าเราเห็นเป็นเกศตุ้มหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ละ
อ่าไม่ใช่ละอันเนี้ยคือที่มา
อืมผิดลักษณะ
ที่มาคือเป็นมวยผม มวยผมก็ต้องมีลักษณะอย่างนี้
อืม
แต่เวลาเขาไปทำปลอมนะหมายถึงกรณีท่ากระดานนะครับเวลาเขาไปทำปลอมเขาไม่รู้เรื่องนี้
อืมไม่รู้เรื่องนี้
อ่า เขาก็เลยทำอะไรก็ได้เพราะเขาไม่รู้ แต่แบบนั้นน่ะก็เลยกลายเป็นพิรุธเลยถ้าเกิดว่าใครที่มาดูตอนนี้นะอ่าเราเห็นพระแบบเนี้ยในกรุวัดใหญ่แล้วเนี่ย
อืม
พอไปดูท่ากระดานเนี่ยเราก็เรียกว่าเอาไปพิจารณาได้ด้วย
อืม
นะครับอ่าวันนี้เราเตรียมมาสององค์ ก็จะมีองค์แบบนี้ด้วย
อืม
นะครับนี่ สององค์นี้ก็คล้ายๆกัน อ่ะอันนี้ก็จะไม่เหมือนไม่เหมือนเนื้อชิน ของท่ากระดานที่เป็นเมืองกาญนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเผาเซรามิกอ่ะเขาต้องมีพิมพ์เดียว
อืม
แต่ว่าอันนั้นเป็นเนื้อชินเขาจะสร้างเป็นแบบไหนก็ได้เพราะว่าทำทีละองค์ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นพิมพ์เพราะฉะนั้นสององค์เนี้ยพิมพ์เดียวกัน การโค้งข้างบนเนี่ยก็เลยไปในแบบเดียวกัน นะครับอ่ะต่อมาเรามาชมองค์นี้กัน อย่างนี้เรียกว่าพระล่วงโรจนฤทธิ์ถูกไหมพ่อ
อืมเหมือนที่นครปฐม
อ่าพระล่วงโรจนฤทธิ์นะครับอันนี้ก็เป็นพระโบราณเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของ นครปฐมเลย ก็จะอยู่ที่พระปฐมเจดีย์ อ่าอันนี้ผมไปไหว้ประจำเลยพระล่วงโรจนฤทธิ์ นะครับก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากคนนครปฐมเนี่ยก็ นิยมไป ไปกราบไหว้บูชาท่านไปทำบุญ ที่วัดพระปฐมเจดีย์ เราก็พบว่าแบบเนี้ยก็มีในกุวัดใหญ่ชัยมงคลด้วย
อืม
แล้วก็องค์เนี้ยก็แกะพิมพ์ได้งดงามสวยงามมากๆครับ นี่นะครับรายละเอียดท่าน สวยมาก ก็มีธรรมชาติเหมือนกันก็จะมีคราบกรุเนี่ยที่เข้าไปสะสมตัวในเคลือบลาน บ่งบอกถึงอายุความเก่านะครับ แล้วก็มีอีกองค์หนึ่ง สององค์นี้ก็พิมพ์เดียวกันถูกไหมพ่อ
อืมเยี่ยมเดียวกัน
อ่ายิ่งองค์นี้ยิ่งเก่าชัดเจนเลยนะครับ นี่คราบกุเข้าไปสะสมตัวกันจนแข็งเป็นไตแบบนี้เลย นะครับด้านหลังเป็นอย่างนี้ แม้แต่พระล่วงโรจนาฤทธิ์ก็ยังมีที่
อืม
กุวัดใหญ่ชัยมงคลด้วย เนี่ยดูรายละเอียดการสร้างท่านเนี่ยทำด้วยความปราณีตสวยมากเลยนะ และอันนี้ไม่ใช่เนื้อดินหรือว่าเป็น เนื้อโลหะนะอันนี้เผาเซรามิก
อืม
ครับต่อมาครับพิมพ์นี้ อันนี้ก็ยังเป็นพระโลด พระล่วงโรจนาฤทธิ์อยู่ สามองค์เนี่ย
แต่คนละคนละคนละพิมพ์คนละพิมพ์
คนละพิมพ์ คนละพิมพ์นะอันนี้จะเป็นท่ายืนอย่างนี้ภาษาเขาเรียกว่าเป็นเป็นปางอะไรครับพ่อ
อืมไม่รู้เหมือนกัน
อืม ครับ อันนี้เป็นนี่ท่านจะนำมือมาประสานกันตรงนี้
อันนี้น่าจะมีน่าจะมีพระองค์จริงอยู่แล้วก็สร้างเอาองค์นั้นมาสร้างให้เหมือน
ครับ ครับ น่าจะมาจากองค์ใหญ่ที่
อืมไม่รู้ที่ไหนอาจจะเป็นที่กำแพงเพชรก็ได้
ครับ
อาจจะเป็นที่สุโขทัยก็ได้เราไม่ทราบเหมือนกัน
นี่แล้วก็จะมีแบบนี้นะครับ อย่างนี้เรียกพระอะไรครับ
คือโครงสร้าง เอ่อเรียนแบบ ตามพระที่มีอยู่แล้วพระองค์ใหญ่ที่มีอยู่แล้ว ซึ่งเราไม่ทราบเหมือนกันว่าพระ ชุดนี้ยังอยู่หรือเปล่าเพราะว่าผ่านกาลเวลามาเป็นสี่ร้อยกว่าปีเนี่ย
ครับ
เปลี่ยนแปลงโดน โดนเสียกรุงเสียอะไรเนี่ยพระพวกนี้อาจจะถูกทำลายไปแล้วก็เป็นได้
คือองค์จริงที่เป็นต้นแบบ original อาจจะ
ต้นแบบเนี่ย อืม
อาจจะไม่อยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าเนี่ยมีปนมาในกุวัดใหญ่ชัยมงคลด้วย คือกุวัดใหญ่เนี่ย ไม่ใช่จะเป็นกุพระธรรมดาแต่ว่าเป็นการรวบรวม ประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมของเราเนี่ยของของในยุคสมัยอยุธยาเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยรวมอยู่ที่กุนี้หมดเลยก็ว่าได้
อืม
มีทั้งพุทธทั้งพราหมณ์นะครับทั้งเทวดาผีต่างๆมีจีนด้วย
เพราะว่าอาณาจักรสยามสมัยพระนเรศวรเนี่ยกว้างใหญ่ไพศาล
ครับ
ทั้งล้านนาล้านช้างทั้งกัมพูชาทั้งภาคใต้ เป็นอาณาจักรหมด ทีนี้ทุกอย่างที่มาสร้างไว้เป็นอนุสรณ์สถานเนี่ย ก็จะเอาสิ่งสำคัญของ ประจำเมืองนั้นๆเนี่ยมาสร้างไว้ที่นี่ทั้งหมด
ครับก็เลยทำให้กุวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยเป็นที่รวบรวมของทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในสยามประเทศก็ว่าได้
อืม
แล้วก็ต่อมาองค์นี้นะครับ องค์นี้นี่สุโขทัยแน่นอน
อืมพระร่วงสุโขทัย
อันนี้เป็นพระล่วงลางปืนนะทรงเหมือนพระล่วงลางปืน
ใช่
อืมพอเรามาเทียบกันหลายๆองค์นะ จะมี ลักษณะที่เหมือนกันมีจุดร่วมกันอ่ะก็คือจะเป็นกระเบื้องเคลือบแบบนี้แล้วก็จะมีคราบกรุฝังเข้าไปจนเป็นเส้นหนาแบบเนี้ย
อืม
ทุกองค์ทุกองค์เลย
ก็ทำให้เราสามารถจะ
อ่า
หาจุดหาจุดร่วมจุดพิจารณาได้ว่าพระที่ พระกรุวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยที่เก่าจริงเนี่ยต้องเป็นแบบนี้
ครับ ครับอันนี้แปลกมากเลยข้างหลังเนี่ย ผมนึกว่าจะเรียบนะข้างหลังก็เป็นรางปืน
เป็นรางปืนอ่า
เป็นรางปืนด้วยอันนี้ถอดพิมพ์ยากนะ อ่าเพราะว่าอันนี้เป็นเซรามิกนะไม่ก็ลักษณะการสร้างไม่ใช่เป็นเนื้อชิน เขาก็ต้องถอดพิมพ์สองชั้น
ก็ทำต้องทำพิมพ์ ทำเป็นเป็นเนี้ยปั้นดินให้เป็นรูปนี้
อ่าต้องทำพิมพ์สองหน้า
เป็น เป็นเป็นบล็อกอืมเป็นบล็อกเป็นบล็อกสองชั้น เป็นบล็อกสองหน้า
แทนที่จะถอดหน้าเดียวนะต้องถอดสองหน้าเนี่ยครับ
อืม
มีรายละเอียดนะ แล้วก็มีอีกองค์หนึ่ง อีกองค์หนึ่งก็พิมพ์เดียวกันนะครับพ่อ
พิมพ์เดียวกัน
พิมพ์เดียวกันอีกองค์หนึ่งนะครับมาดูเทียบกัน
ดูข้างหลังมีไหมอ่าก็มีรางปืน
ข้างหลังก็มีรางปืนเหมือนกัน
อืม
อืมแสดงว่าพระร่วงรางปืนเนี่ย เป็นต้นแบบแล้วเขาก็พยายามสร้างให้เหมือนต้นแบบ
คือจะเป็นมีบล็อกหน้าหลัง ไม่ใช่หน้าเดียว
ครับ นะครับอ่ะวันนี้ครับเราก็ได้นำเสนอ กรุวัดใหญ่ชัยมงคล
คือจุดประสงค์ที่เราเอาพระหลายพิมพ์มาให้ชมในวันนี้ เพื่อแสดงให้เห็นว่า กรุวัดใหญ่ชัยมงคลน่ะมีพระหลากหลายไม่ใช่มีเพียงพระขุนแผน
ครับ
หรือก็พระขุนแผนใบพุทราขุนแผนแขนอ่อนสามสี่พิมพ์ตามที่เราเคยเห็น
อืม ครับ
ที่จริงแล้วเนี่ยมีพระ เยอะมากหลายพิมพ์มาก
ครับ
จำนวนก็มาก แต่ที่แปลกใจคือว่าเราไม่ค่อยได้พบเห็นกันเพราะพระพวกนี้ถูกเก็บ
ครับ
อยู่กับผู้ที่มี อำนาจบารมี
ครับ
ในตอนพบนั่นทั้งหมด
อ่าท่านก็เก็บรวบรวมไป
ถึงวันนี้ถึงพระถึงค่อยๆหลุดออกมาให้เราเห็น
อืมที่เราเห็นกันประจำเลยก็คือเราก็จะรู้ว่ากุวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยมีพระขุนแผนแบบนี้แต่ความจริงแล้วเนี่ยมีตั้งมากมายขนาดเนี้ย
อืมแล้วก็ อืม
คนไม่เคยเห็นเคยเห็นกันแต่ขุนแผนอย่างเดียว นะครับมีพระครบหมดทุกอย่างแต่ว่า พระพุทธชินราชหรือพระขุนแผนเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นพระประธานของกุนี้
อืม
เพราะว่าพระพุทธชินราชเนี่ยก็เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองเป็นประธานของอาณาจักรสยามเลย แล้วก็พระอื่นๆแบบนี้นะครับ นี่ก็เรียกว่ารายการ เปิดกุพระพ่อเราเนี่ยก็ได้นำมาเปิดเผย เป็นที่แรกเลยก็น่าจะว่าได้ที่รวบรวมไว้มากขนาดนี้นะครับ
อืม
ครับก็วันนี้นะครับเราก็ได้นำเสนอกรุวัดใหญ่ชัยมงคลพิมพ์ พิมพ์แปลกๆที่คนไม่เคยเห็นกันมาก่อน แล้วเดี๋ยว อี พี ต่อไปเนี่ยเราจะเล่าเรื่องอะไรกันต่อครับ
ก็จะเป็นพระจักรุวัดใหญ่ชัยมงคลเหมือนกันแต่จะเป็นพระที่มีสี
ครับ ครับอ่า
ที่ ที่มีสีหลายสี
ครับ
แล้วก็สี บางองค์อาจจะสีสวยๆอะสีห้าสีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เป็นฉับพเนืองสี
ครับเดี๋ยวไว้ติดตามต่อกันในสัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ
อืม